ใส่ พริกชี้ฟ้าเขียวชี้ฟ้าแดง พริกไทยสดด้วยนะครับใบมะกรูด แล้วปิดท้ายเลยนะครับด้วยใบกระเพราครับผม โอ้สีสันน่าทานมากครับ อืม ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดพริกแกงปลาหมึกนะครับผมหรือว่าหมึกผัดพริกแกงนั่นเองนะครับเมื่อวานนะครับไปเดินตลาดนัดนะครับเห็นปลาหมึกหนวดโตๆสวยๆนะครับผมก็คิดจะทำเมนูนี้นะครับผัดพริกแกงปลาหมึกให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็จะมีปลาหมึกนะครับผมจะใช้ช่วงหนวดหรือว่าตัวก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับแล้วก็นะครับพริกแกงสิบบาทนะครับพริกแกงป่าพริกแกงเผ็ดทั่วไปนะครับผมหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมแล้วก็ จะมีพริกไทยสดนะครับเพื่อเพิ่มความหอมและเผ็ดร้อนของผัดพริกแกงปลาหมึกของเราในวันนี้นะครับ แล้วก็พริก ชี้ฟ้าเขียวชี้ฟ้าแดงนะครับผม หน่อไม้ดองนะครับผมใส่ไปด้วยนะครับผมเพื่อความอร่อยนะครับ แล้วก็จะมีใบกะเพรานะครับผมแค่นี้นะครับวัตถุดิบหลักๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันต่อไปครับ ลืมใบมะกรูดได้ไงเนาะนี่ครับหน้าบ้านครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาครับใบมะกรูดนะครับผม เนี่ยผัดพริกแกงปลาหมึกเราต้องใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับเพื่อความหอมนะครับเพื่อนๆครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ครับเตรียมข้าวของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนจะนำผักมาหั่นนะครับเราก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ อ่าแล้วก็หน่อไม้ดองก็เช่นกันนะครับเอาไปล้างน้ำประมาณสัก สามสี่ น้ำนะครับผมให้กลิ่นของหน่อไม้ดองเจือจางลงนะครับแล้วก็ในส่วนของปลาหมึกก็เช่นกันนะครับก็ล้างน้ำให้สะอาดสัก สามสี่ น้ำนะครับให้กลิ่นคาวออกนะครับผมเดี๋ยวเราจะนำไปผัดพริกแกงแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องลวกนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปผัดพริกแกงกันเลยครับ ครับเริ่มกันเลยครับผมก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับผม ใส่ไม่ต้องมากนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มใส่พริกแกง ป่าลงไปนะครับผม ใช้พริกแกงป่านะครับก็พริกแกงเผ็ดก็แบบเดียวกันนะครับผม เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ จากนั้นก็เติมน้ำเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ ก็จะฉุนมากเลยครับ หอมกลิ่นพริกแกง พอพริกแกงเริ่มหอมนะครับได้ที่แล้วเราก็เริ่มใส่ ปลาหมึกลงไปเลยครับผม หอมมากครับ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ดองเลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับไม่ต้องมากครับผม ตัดหวานด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆใส่นิดเดียวก็พอนะครับ ผงนัวหรือผงชูรสจะใส่ก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนๆที่ทานก็ใส่นะครับถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้นก็ใส่ พริกชี้ฟ้าเขียวชี้ฟ้าแดง นะครับผม พริกไทยสดด้วยนะครับ ใบมะกรูดครับ แล้วปิดท้ายเลยนะครับด้วยใบกระเพราครับผมนี่ครับ แค่นี้เองครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับผมเราไม่ต้องผัดนานนะครับเพราะว่าปลาหมึกเนี่ย โดนไฟแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับผมถ้าผัดนานก็จะเหี่ยวไม่น่าทานนะครับ เอาแค่พอสุกก็พอครับ นี่ครับน่าทานมากครับ เสร็จแล้วครับ ปิดไฟเลยนะครับผม ตักใส่จานครับผมนี่ครับร้อนๆเลยครับ โอ้สีสันน่าทานมากครับ อืม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับผัดพริกแกงปลาหมึกนะครับผมหรือว่าหมึกผัดพริกแกงสไตล์ของครัวบ้านนอกครัวบ้านนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใช้เวลาผัดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผมครัวบ้านนอกครัวบ้านนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผมถ้ามีคลิปดีๆเราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวผมขอตัวไป กินข้าวกับผัดพริกแกงปลาหมึกของเราก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับ